มาครับพี่น้องหรือทานไปทั่วก็มี สำหรับคนที่เป็นตกขาวนั้นปล่อยไว้นานๆนะครับอาจจะเป็นมะเร็งในมดลูกได้ครับ อาจจะเป็นมะเร็งในมดลูกได้ครับ หรือว่าเป็นเนื้องอกในมดลูกก็ได้เกี่ยวกับมดลูกไม่ค่อยดีมดลูกอักเสบ ผู้ที่ว่าบีบมดลูกมันช้ำบวมยุบ
เร่งอาการวัยทองลดอาการปวดรอบเดือนมดลูกต่ำมดลูกโตห่วงในมดลูกเป็นประจำอาการตกขาวเรื้อรังและมดลูกภายในมั่นใจมดลูกดีสายเรักสรรหาความสุขเพื่อเบาหวาน
ไปเลยไปแม่บอกคือจักแล้ว เออจักแล้วมัน
มาหาโลดเด้อพี่น้องเด้อ ท่านมดหมอ นี่มันก็เกี่ยวกับมดลูก ครับ ให้พี่น้องเอาไปรักษานะครับเกี่ยวกับของท่านนะครับในการเป็นของลำลูกครับ หรือว่าจะเป็นยาถ่ายพยาธิเราก็มีนะครับพยาธิในที่นี้ไม่ใช่พยาธิโรคครับ เป็นพยาธิที่ในลำไส้ครับ ยาถ่ายพยาธิของเราก็มีครับพี่น้องห่อละสิบบาทครับกินง่ายถ่ายสะดวก ลูกหลานของท่านมีอาการอย่างนี้บ้างไหมครับโตหัวโตก้นบอดพุงป่องกินจุแต่ไม่อ้วน กินก็กินแต่กลับตกกลางคืนนอนกระสับกระส่ายนอนดิ้นนอนร้ายเยี่ยวรดที่นอนหัวออกร้องแม่จ๋าพ่อจ๋าลูกกัดก้น อาการอย่างนี้เลยครับลูกหลานของท่านมีพยาธิเส้นด้ายอาศัยอยู่ในลำไส้แน่นอน มันคอยแย่งกัดกินอาหารทำให้ลูกหลานของท่าน ผอมโซพุงโลก้นบอดพุงป่องร้องกินร้องหิวไม่เป็นเวลา อย่าปล่อยไว้นะครับ นอกจากจะทรมานลูกหลานเราแล้วนะครับมันก็อาจจะทำให้เราที่เป็นพ่อแม่ไม่ได้พักผ่อนไปด้วย กำจัดมันซะครับพี่น้องด้วยสมุนไพรยาถ่ายพยาธิที่มีผลชะงับในการฆ่าถ่ายพยาธิรับประทานง่ายถ่ายปกติ ไม่ว่าจะเป็นพยาธิปากขอ พยาธิเส้นด้ายพยาธิไส้เดือนพยาธิตัวตืดขึ้นชื่อว่าเป็นพยาธิที่อาศัยอยู่ในลำไส้นะครับ รับรองเลยครับตายเกลี้ยงไม่เหลือครับ ถ่ายออกจนหมดยกลัง รับประทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับผมเป็นยาลูกกรอนที่ทำจากผลมะเขือแก่นหานใบมะขามแขกเล็บมือนาง
ครับทุกคนตลาดดงหลวงวันนี้
ยาดำนำมาต้มเคี่ยวรวมกันจนน้ำมันแห้งเหือดและเอาตัวยาเนี่ยไปผสมกับน้ำผึ้ง
ให้มันปุ้งฟองกูเลย
ปั้นเป็นลูกกลอนบรรจุห่อมิดชิดปิดฉลากขายเพียงห่อละสิบบาทเท่านั้น เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ยังได้กินไข่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายยังได้กินเนื้อเลี้ยงหมูเลี้ยงจระเข้ยังเอาออกงานหาเงินได้ แต่ถ้าหากเลี้ยงพยาธิมีโอกาสตายอย่างเร็วครับพี่น้อง ซื้อหายาถ่ายพยาธิของเราเอาไปเลี้ยงเอาไปถ่ายกันเลยครับเพื่อสุขภาพของลูกหลานและตัวคุณเอง
อืมบ่มีเลย
ประการสำคัญครับ ท่านต้องหลีกเลี่ยงในการทานอาหารสดๆดิบๆเพราะมันเป็นสาเหตุสำคัญในการทำให้เกิดพยาธิในลำไส้ คนเราเมื่อมีพยาธิแย่งกันกินอาหาร มันก็จะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียง่ายและก็มักจะมีโรคที่ท้องขึ้นเป็นแผลในกระเพาะอาหารท้องอืดท้องเฟ้อรูหีบเสื้อถ้าถึงขั้นรุนแรงก็อาจจะเป็นมะเร็งในลำไส้ได้ การทานกันเอาไว้ครับ การวิธีบวกแก้แก้และแก้
คุณแม่แปดร้อย
ยาถ่ายพยาธิห่อละสี่บาทครับผมคุณสามารถทำให้ร่างกาย ถูกทาและล้างด้วยครับ ร้อยแปด คุณสั่งไปดูกันก่อนนะครับ เพื่อแล้วยาต้องการ เพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อเพื่อนบ้านครับที่มีอาการดังกล่าวจะได้ใช้ทาบรรเทาและรักษาอาการที่เป็นอยู่ให้หายไปเราขายกันเพียงขวดละสามสิบบาท ถ้าซื้อสองขวดเราลดราคาเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นครับน้ำมันว่านร้อยแปดเคี่ยวและปลุกเสกด้วยวิทยาคุณสูง การหุงน้ำมันว่านร้อยแปดต้องเลือกวันแล้วก็ทำพิธีให้ถูกต้อง
โอ้เออมาคำบาทเพื่อน
จึงจะได้น้ำมันว่านร้อยแปดที่สมบูรณ์รักษาโรคได้ร้อยแปดจำพวก สนใจน้ำมันว่านร้อยแปดต้องการซื้อเอาไปถูทารักษาอาการปวดเมื่อย ถูทานวดเป็นประจำอาการปวดเมื่อยตามข้อตามแขนตามขาและทำการทามือทาเท้าจะทุเลาราคาโรคครับ
สังเกตได้แต่เวลาจับตีจับอย่างมัน
ขวดละสามสิบบาทสองขวดห้าสิบบาท ลองมาทาถูนวดกันดูก่อนนะครับถ้าหากอาการไม่ดีขึ้นหรือไม่ทุเลาไม่ต้องซื้อไปครับ ขอเชิญครับขอเชิญ และสำหรับทางด้านนี้ครับ ยาดองชายชาตรี วันนี้เรามีมานะครับ สาวน้อยตกเตียง แม่ไม้ตะชื่อ สาวน้อยมีปัญหาและผู้บ่าวสาว ท่านที่ตกเขาไม่ยอมหันเวลาเจอคู่ต่อสู้และวิ่งหัวไม่ขึ้นก็ไม่ต้องอย่างแน่ เพื่อเป็นการยก ถูกหยามถูกเย้ยถูกดูหมิ่นมาตลอด มาทางนี้ครับมามาดูมาชมแล้วก็มาฟังสรรพคุณยาดองชายชาตรีที่วันนี้ผมนำมาหลายสูตรด้วยกัน มากับผมโร เมื่อท่านนำไปดองกินเป็นประจำจะทำให้เลือดลมมีพลังแข็งแรงสามารถต่อสู้งานหนักได้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อยครับ อันนี้ขวดเท่านี้ เป็นสูตรยาดองที่เคี่ยวโดยอาจารย์การเวลาเกิดเกษียณชีวิตเจอไปแล้วว่า ไป มันจะไปล้างไตล้างไต
ท่านใดสนใจติดต่อได้ สั่งกุญแจทองมา
เป็นโรครูมาติซึมโรครูมาตอยด์เจ็บตามข้อเจ็บตามหัวเข่า
แดกนัว
เพราะว่ากระดูกเราก็สูงไว้และก็รู้สึกว่ามีชาและก็เป็นชาได้
แม่เบยดาน เขียนมาแล้ว
ปกติเราขายกันที่ละห้าสิบบาทครับวันนี้พี่น้องเราเอาไปรักษาในราคาสาม หนึ่งร้อยบาท สามหนึ่งร้อยบาทลองใช้ลองรักษาดูแล้วพี่น้องจะรู้จักสรรพคุณสมุนไพรไทยว่าให้คุณประโยชน์ในการรักษาได้เป็นอย่างไร คนไหนที่แล้วรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น อยากได้
ขอให้โชคดี
และก็สดใส ฝากได้เลยครับ นามของนายสำรองชาววงเลข หก แปดบ้านโนนสว่าง ตำบลสว่างแดน อำเภอสว่างแดน
ซื้อองุ่นเขียวไอ้เนี่ย เอามีเกี้ยวบ่ ซื้อองุ่นเขียว
ถ้าเอาจะสั่งให้
หกอันนะห้าสิบบ่
หกอันห้าสิบจ้า
โอ้เอารถนึง
ร้อยหนึ่งเอาสิบสองอันเลยจ้า รับรองอร่อย อร่อยพอค้าเลยลูกค้าจะ
อืม
ไปโรงเออไปโรงเรียนนี่ ไปแต่กระเป๋าเปล่ามาคุมือ